สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูน้ำไหลนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่น้ำประปารั่วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนี่ อันนี้ไม่ใช่น้ำประปารั่วนะครับนี่ แถวเมืองกาญจนบุรีเขาเรียกว่า น้ำซับไหลนะครับ อันนี้น้ำซับคือเป็นน้ำจากใต้ดิน ไหลขึ้นมาบนดินนะครับเนี่ย ผมมาอยู่นี่ก็10 กว่าปีแล้ว ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ที่จะมีน้ำซับเงี้ยไหลเนี่ยฮะเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะครับ ที่ไม่มีไหลนะครับ อันนี้เรามาดูวันนี้ก่อนนะครับ เนี่ย วันนี้หลังจากที่ ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้วนะครับ เนี่ย แดดใสเลยนะครับ เนี่ย น้ำซับเราก็ยังไหลอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสภาพเนี่ยฮะดูนะ อันนี้ที่ถ่ายเนี่ย ไม่ใช่จากถ่ายจากน้ำประปาไหลนะครับนี่สภาพนี้รั้วบ้านนะครับ เนี่ย ทางไหลเนี่ยเดี๋ยวดูน้ำซับไหลมาเนี่ยฮะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ เนี่ยข้างหลังบ้านมีกำแพงนะเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมฮะมีกำแพงนะฮะกำแพงปิดนะครับ น้ำซับจะไหลมาจากใต้ดินนะครับ เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนดินนะครับ เนี่ยฮะดูน้ำนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะน้ำซับไหลเนี่ยฮะดูครับไหลลงไหม ไหลเหมือนน้ำประปาแตกเลยนะครับ เนี่ย น้ำซับที่ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะบ้านผมนะฮะดูฮะน้ำซับไหลนี่ฮะ อันนี้ช่วงที่ฝนหยุดตกมาแล้ว2 วันนะครับเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้โอ้ไหลมากเลยครับเนี่ยดูฮะน้ำซับไหลมาเป็นทางเลยครับเนี่ย นะครับ น้ำซับ นะฮะ ดูนะครับน้ำซับไหล ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่าน้ำซับไหลจริงนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นี่ อันนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูฮะนี่ ดูตามมาดูฮะ นี่ครับนี่ เดี๋ยวดูนะครับ น้ำซับไหล นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ไหลทะลุปูนมาเลยนะครับนี่เห็นไหมไหลลินลินนี่ฮะไหลลินลินเนี่ย ไหลลินลินทะลุปูนมาเลยนะครับ เนี่ย น้ำซับ อันนี้เป็นพื้นปูนนะครับ อันนี้เรานี่ฮะพื้นปูนขึ้นไปนะครับ เนี่ย น้ำซับจากใต้ดินนี้ไหลทะลุพื้นปูนเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหนี่ฮะ นี่ไหลพื้นปูนเนี่ยนี่เป็นพื้นปูนนะครับ เนี่ยไหลทะลุพื้นปูนมาเลยครับ น้ำซับเนี่ยฮะ ไม่ได้มีจุดเดียวนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหน้ำซับของเรานี่ไหลตลอดเวลานะครับ เนี่ย น้ำซับนี่ไหลตลอดเวลานะครับเนี่ย ไหลมาหลายวันแล้วนะครับ เนี่ย ปีนี้น้ำดีจริงๆครับเนี่ย ดูฮะน้ำซับเราไหลอย่างน้ำประปาเลย แต่เสียดายเราไม่มีวิธีกักเก็บเอาไว้เนี่ย ถ้ากักเก็บเอาไว้นะ ดูสิเนี่ย โอ้ดูนะครับ ที่บ้านใครเรียกน้ำอะไรเอ่ย พูดคุยกันมานะครับแต่เมืองกาญเขาเรียกว่าน้ำซับนะครับ น้ำไหลจากใต้ดินโผล่บนดินเนี่ยฮะ ไหลตลอดเวลาเลยครับเนี่ย โชคดีนะครับบ้านเรามี ทางระบายน้ำเนี่ยฮะ นี่ฮะ เป็นทางระบายน้ำ เพื่อให้น้ำลงสู่ท่อน้ำทิ้งนะครับเนี่ย คิดดูครับถ้าไม่มีทางระบายน้ำ น้ำก็ท่วมสิครับเนี่ยฮะโอ้ นี่ฮะ ไหลไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย24 ชั่วโมง นะครับ โอ้ยต้นไม้ผมไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดู มีต้นมะกอเนี่ยฮะมะกอนี่ก็ ทำท่าจะแย่แล้วนะครับ มะกอเนี่ยครับ เห็นไหมมะกอ อันนี้ก็ต้นสร้อยระยะเนี่ยสร้อยระยะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ดูดอกไหมครับเนี่ยเจอน้ำซับเข้าไป ใบเหลืองเลยครับ สร้อยระยะเรานะฮะ ที่ยังพออยู่ได้ก็ เป็นมะนาวนี่แหละครับ เพราะว่ามะนาวเราเนี่ย ปลูกโดยใช้ เมล็ดนะฮะมันจะมีรากแก้วนะฮะ ก็ยังพองามอยู่นะครับ โอ้น้ำซับเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ เนี่ยดูจากรั้วบ้านนะครับ ไม่น่าจะมีน้ำซับไหลได้เลยถูกไหมครับเนี่ย โอ้น้ำซับนี่ไหลทะลุกำแพงมาเลยนะครับเนี่ย เข้าในพื้นที่บ้านเนี่ยฮะ นี่ฮะน้ำซับ ถ้าก็พื้นที่เราเนี่ยจะมีน้ำขัง ตลอดวันเลยเนี่ย อันนี้ถ่ายหลังจากฝนตกไปหยุดไป2 วันแล้วนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไหลเป็นมินิน้ำตกได้เลยนะเนี่ยนี่ เราต้องแหวกทางไว้เนี่ยไหลดูดิฮะ ดูเลยครับพี่น้องพี่น้องดูนี่ อันนี้ไม่ได้น้ำประปารั่วนะครับพี่น้องนี่ฮะ นะฮะพี่น้อง มาดูกันจ่าๆอีกทีนะครับ นี่ฮะ เราต้องเบิกทางเนี่ย ให้น้ำทับไหลครับเนี่ย ดูครับ โอ้ดูสิ ไหลเป็นท่อน้ำประปาเลยนะครับเนี่ย บ้านใครมีน้ำแบบนี้ไหล ก็พูดคุยแนะนำกันมานะครับนะฮะอันนี้โชว์แบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกฎของธรรมชาติ น้ำ ในดินเยอะ ก็จะไหลออกมาบนดินตามนี้เลยครับเนี่ยฮะ โอ้ยนี่ฮะ เดี๋ยวว่างๆ จะลองชิมให้ดูนะครับว่า น้ำซับเป็นยังไง รสชาติน่าจะก่อยๆนะครับนี่ฮะ โอ้น้ำซับ บ้านเฮาบ้านเฮา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นะครับผม ยังไงถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม